ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ TC Channel นะครับวิดีโอนี้เราจะมาดูข้อมูลแอปพลิเคชัน GG Mouse Pro นะครับหลังจากที่มีการอัปเดตซึ่งหลายเวอร์ชันมากนะครับตอนนี้ผมมาลอง test เวอร์ชันล่าสุดดูนะครับในส่วนนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่หน้าจอของการใช้งานนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไอคอนนะครับไอคอนตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น frame rate นะครับค่า ping นะครับพวกแบตพวกเวลาต่างๆนะครับในส่วนของแถบเมนูนี้นะครับมันสามารถพับเก็บได้นะโดยที่เรามากดที่รูปนาฬิกาตรงนี้นะครับกด1ครั้งนะครับมันก็จะเก็บแบบนี้เราก็สามารถวางไว้ที่ใดก็ได้นะครับมันก็ไม่เกะกะนะแล้วก็ในส่วนของไอคอนนะครับสามารถลากวางได้หมดเลยนะครับและมันยังสามารถทำให้ปุ่มไอคอนเลือนลางนะครับหรือปิดไอคอนได้นะโดยกดที่ฝั่งของรูปไอคอนนะครับตอนนี้ผมกดเข้ามาแล้วแหละนะครับกดไอคอนแล้วก็มาที่การตั้งค่าฟังก์ชันนะครับตรงนี้ให้เราไปที่การตั้งค่าพื้นฐานนะครับตรงนี้กดเข้าไปมันจะเป็นแถบตรงนี้นะครับเราอาจจะมองเห็นมันเป็น 100% นะครับให้เราปรับลงคุณจะมองเห็นว่ามันค่อยๆเลือนลางไปนะครับปรับจนถึงศูนย์มันก็จะหายไปแบบนี้นะครับถ้าไม่สังเกตดีๆอาจจะมองไม่เห็นนะผมอาจจะไม่ปรับสุดนะครับอาจจะทำให้มันแค่ประมาณนี้นะครับให้เรายังมองเห็นอยู่นะเพื่อเราจะได้ไปกดแล้วก็มีการตั้งค่าหากเรายังเล่นไม่เข้ามือนะครับต่อไปมันจะมีปุ่มนะครับที่เรามองเห็นตรงนี้นะมันจะเป็นปุ่มที่เราตั้งค่าหน้าจอนะครับเราสามารถปิดได้นะโดยการกดที่ตรงนี้นะครับกดปิดได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะเพิ่งลองใช้อาจจะมองไม่เห็นปุ่มพวกนี้นะครับอาจจะยังสับสนก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับก็สามารถตั้งปุ่มให้เป็นสีอื่นได้นะก็มีให้อยู่นะครับแบบแต่ส่วนตัวผมนะผมจะใช้แค่ตอนที่ตั้งค่าเท่านั้นนะพอตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับจากนั้นก็กดกากบาทออกแบบนี้นะครับการเพิ่มปุ่มก็เช่นกันนะการเพิ่มปุ่มก็สามารถกดปรับปุ่มนะครับแบบนี้ทุกอย่างมันจะขึ้นมาให้เลยนะครับเมื่อกี้เราปิดปุ่มไปแล้วนะพอเรามาตั้งค่ามันก็จะขึ้นมาโชว์ใหม่นะครับซึ่งมันจะไม่เกี่ยวข้องกันกับตัวปิดนะครับพอเราเปิดปิดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วเราก็จะสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็กดบันทึกไปนะแล้วทุกอย่างก็จะหายไปนะหน้าจอก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกมฟุตบอลนะครับ eFootball โดยใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นนะซึ่งแต่ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น FIFA นะครับพวก 0304 นะครับตอนนี้ก็ยังใช้เมาส์คีย์บอร์ดอยู่นะครับในส่วนคนที่ถนัดนะโอเควิธีการตั้งค่าของผมนะครับผมก็จะกดเปิดเข้าไปแล้วก็ปรับปุ่มนะครับตัวทัศนคติเนี่ยเราก็ double click ไปเลยนะครับผมจากนั้นก็ double click เข้าไปในส่วนของปุ่มนี้เลือกขยายนะครับเสร็จแล้วก็กดที่มุมมอง FPS นะครับเสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับมันจะกลายเป็นปุ่มนี้นะครับทัศนคติผมจะวางไว้ตรงกลางนะครับมันจะเป็นปุ่มซ่อนเมาส์นะครับในกรณีที่เกมมันเป็น 2D แต่ถ้าเป็นเกม 3 มิตินะครับหรือเป็นเกมที่ต้องการหมุน 360 องศา มันจะเป็น cursor เมาส์ในการหมุนนะครับหรือมุมมองในการหมุนของตัวละครนะครับในส่วนของปุ่มอื่นๆนะผมจะใช้ spacebar ในการยิงนะครับกด E นะครับเวลา speed นะ QX นะครับแล้วก็ปุ่มส่งโยนบอลนะครับกับปุ่มส่งใกล้ผมจะใช้เป็นเมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวานะครับซึ่งถามว่ามันจะตั้งค่าอื่นๆได้ไหมนะมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตั้งค่าเป็น macro ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำนะ ผมจะ test เฉยๆนะ ถ้าเกิดว่าใครจะตั้งค่าเป็น macro พวกยิงม่วง พวกยิงแรงเงี้ยนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แบบนั้น โอเค เดี๋ยวเรากดบันทึกแล้วก็ไป test ดูนะ ผมก็จะกดลูกกลิ้งตรงกลางนะ เพื่อจะซ่อนเมาส์นะคือเสื้อเมาส์ตรงนี้ซ่อนเมาส์ไปเดี๋ยวเรามาลอง test วิ่งดูก่อนนะ กด speed เนี่ยครับ กด speed ไปนะ ลองกดยิงดูฮะ เหินนะเหิน นี้เปิดแทงทะลุช่องไปฮะ ส่งธรรมดา โยนยาวก็ไม่ยาวอะไรฮะโยนโด่งไม่ได้ครับผมไม่ได้ตั้งมาบาเป้สำหรับใครที่ถนัดคีย์บอร์ดก็ลองปรับดูนะครับผมอาจจะไม่ได้ตั้งละเอียดโอเคก็จะประมาณนี้นะในส่วนของฟังก์ชันที่เพิ่มมาผมไม่ได้เจาะจงในส่วนของหน้าคอนโซลนะครับหน้าคอนโซลก็คือหน้าของตัวแอปพลิเคชันนะครับก็คือหน้าที่เราไปเปิดเกมเข้ามาเล่นเนี่ยแหละครับผมไม่ได้เจาะจงตรงนั้นเนื่องจากว่าวิธีการ activate นั้นนะผมได้ทำไปแล้ว 2 วิธีก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดใครที่ activate ไปแล้วนะเวลาที่เรากลับมาใช้งานมันจะใช้งานง่ายมากเนื่องจากว่าระบบมันจะล็อกข้อมูล activate นั้นไว้นะครับถ้าเราเปิดพวก HB Debug นะครับแล้วก็เปิดโหมดนักพัฒนาเปิด OTG นะครับมันก็จะล็อกแล้วก็เข้ามาในส่วนของหน้า activate ให้เราได้เลยนะครับผมมันก็จะขึ้นเขียว ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นเขียวให้เรากดคำว่าลองอีกครั้งนะมันก็จะสามารถ setting ได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่ได้จริงๆนะก็ให้เราไป activate ใหม่นะซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับในส่วนของการ activate ลองดูวิดีโอย้อนหลังที่ช่อง playlist ของ GG Mouse Pro ได้นะครับที่ผมทำไว้ให้นะก็สิ่งที่เปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้ครับผมคือมันจะมีเซตเนี้ยขึ้นมานะครับแล้วก็การตั้งค่าที่เป็นการเบลอไอคอนนะครับการเบลอไอคอนหรือทำให้เลือนลางนะครับแล้วก็มีปิดพวกโชว์ปุ่มนะครับตรงนี้เกิดใครไม่ปิดมันก็จะขึ้นมาโชว์อยู่หน้าจอแบบนี้แหละครับผมก็ปิดไปนะครับก็ปิดไปโดยมาที่การตั้งค่าฟังก์ชัน แล้วก็ไปที่การตั้งค่าพื้นฐานนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงสักหน่อยนะครับ เอาพอแบบเรายังมองเห็นอยู่ แล้วก็กดปิดตรงนี้นะครับ แล้วกดกากบาทออกแค่นี้นะครับ ในส่วนของ frame rate ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดไว้ก็ได้นะครับ มันดูเท่ดีนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคทุกคนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ